ครั้งแรกในไทย YourNextU ร่วมมือกับสถาบันพัฒนาทักษะดิจิทัล ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล Simplilearn สถาบัน Online Bootcamp อันดับหนึ่ง การันตีด้วยรางวัลมากมาย ด้วยเนื้อหาที่ร่วมพัฒนากับองค์กรแนวหน้าในด้านเทคโนโลยี ประกอบกับรูปแบบการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาที่แท้จริง ผ่านการลงมือปฏิบัติ ทำให้ Simplilearn ได้รับการไว้วางใจให้ติดอาวุธดิจิทัลให้กับบุคลากรจากกว่า สี่ร้อย องค์กรชั้นนำจากกลุ่ม Fortune ห้าร้อย ไม่ว่าจะเป็น Amazon Visa พี แอนด์ จี หรือแม้แต่บริษัทชั้นนำของวงการเทคอย่าง Microsoft หรือ ไอ บี เอ็ม โดยในแต่ละเดือน Simplilearn มีผู้เรียนเฉลี่ยกว่า สี่หมื่น คน และมีอัตราการเรียนจบสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากเนื้อหาที่ไม่เป็นสองรองใครแล้ว Simplilearn ยังมุ่งเน้นไปที่ผู้สอนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เพื่อให้ได้ผู้ถ่ายทอดวิชาที่มีทั้งความรู้และประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยม เป็นการการันตีว่าผู้เรียนจะได้รับความรู้ที่ตรงตามบริบทการทำงาน และสามารถตอบโจทย์ความท้าทายที่ต้องเจอในชีวิตจริงได้ Simplilearn มาพร้อมรูปแบบการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อทำลายข้อจำกัดของการพัฒนาทักษะดิจิทัล ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าถึง เจ็ด เท่า ด้วยการผสมผสานวิธีการเรียนรู้ทั้งการเรียนด้วยตัวเอง การเรียนในห้องเรียน การเรียนรู้ผ่านแลบปฏิบัติการ และการทำโปรเจกต์ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ครบถ้วนทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ พร้อมกันกับการเปิดมุมมองและจุดประกายไอเดียใหม่ๆ ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ นอกจากนี้ยังมีระบบให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แน่ใจได้ว่าเส้นทางการเรียนรู้ของคุณจะเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีสะดุด หลังจากผ่านหลักสูตรอันเข้มข้น ผู้เรียนจะได้รับประกาศนียบัตรจาก Simplilearn และสถาบันชั้นนำอื่นๆ ที่เป็นที่ยอมรับกันในระดับสากล เพื่อเป็นใบเบิกทางและเครื่องยืนยันความสามารถ ไม่ว่าจะเปลี่ยนสายงานหรือ Upskill เพื่อให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ให้ Simplilearn Master Certification Program เป็นก้าวแรก สู่ความสำเร็จบนโลกการทำงานยุคดิจิทัลของคุณนะครับ